มาเก็บอ่อมแซบ ไปทำยาเย็นหน่อย เมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าเยอะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แหละ เพราะ เราต้องทิ้งไปบ้าง ให้มันเกิดใหม่บ้าง เหลือน้อยลงขยะ มีคนชอบเอาขยะมาทิ้งของเรา เขาคิดว่าป่าเป็น ถังขยะ เด็กๆลูกค้านี่แหละ ไม่ค่อยมีวินัยกัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ นี่หนึ่งยอด นี่ มียอดไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวจะไปลวกกินอยู่ ก็เป็นไอ้เม็ดฟักทอง เวลาที่เรากินฟักทองเราก็มาโยนโยนไว้เท่านั้น เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมา มันไม่มีลูกหรอก เพราะว่ามันไม่น่าจะมีโอกาสเป็นลูก พื้นที่มันไม่ให้ แต่เราก็ได้กินยอดมัน ใช้ไม่เยอะหรอก นี่ 4-5 ยอดก็ได้ละ อันนี้คือ ฟ้าทลายโจร เป็นดอกแล้ว เมื่อก่อนมันอยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามทีนี้เขามันเป็นเจ้าของคนอื่นละ เขาก็ไม่ปลูกอะไรละ เขาไม่ให้ปลูก เขาทำเป็นปูน เราต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นดอก เดี๋ยวพอเป็นดอกมันแก่แล้วมันก็จะเต็มพื้นที่ของมันเอง เราไม่อยากได้เราก็ค่อยถอนทิ้งไป เหลือไว้เฉพาะที่ตัวเองต้องการใช้ เก็บซะหน่อย เดี๋ยวก็งอกออกมาใหม่ อันนี้พวกไอ้ นี่ไงฟักทอง พอเราหว่านตายบ้างเกิดบ้าง ก็ไม่เป็นไร อย่างยอดฟักข้าวอย่างเงี้ยก็กินได้ ในยอดฟักข้าวก็ไปต้มไปอะไรกินได้ บ้างๆก็ตัดแต่งมันซะหน่อย อันนี้ หนานเฉาเว่ย หรือว่าก็เรียก ที่เขาฮิตกันอยู่พักหนึ่ง เกิดง่ายมาก มันเป็นยาขม ของขมมันก็ลดเบาหวานได้ ลดน้ำตาลในเลือดได้ พวกของขมเนี่ย ส่วนไอ้นี่ ฟักข้าวลงมาต่ำเชียว เถามันไหลลงมา พอเถามันไหลลงมา ดกมากช่วงเนี้ย พอหลังฝนนี่มันก็จะดกมาก เราก็พยายามเอา ลูกอ่อนมันไปกิน แต่บางทีตอนที่มันเป็นลูกอ่อนเราจะมองไม่เห็น เราจะเห็นมันตอนที่มันเป็นดอก เห็นตอนเป็นดอก แล้วพอเป็นลูกเล็ก ก็จะไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามันจะเขียวไปกับใบมันเลย มาเห็นอีกทีก็เนี่ย ประมาณนี้เลย ขนาดลูกนี้อยู่ต่ำๆยังไม่เห็นน่ะ ก็ไม่ค่อยอยากให้โตเท่าไหร่ เพราะโตมาแล้วก็ไม่ค่อยทำกินน่ะ ไม่ค่อยมีเวลา
ซึ่งพี่โสไม่เคยสัมภาษณ์คุณสมัคร
ไม่เคยสัมภาษณ์คุณสมัครแล้วก็เคยเจอครั้งเดียวแล้วผมก็ ว่าคือสอนเสียงไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่นักนะ เขามาเยือนที่เนชั่นผมหันนั่งนั่งหลังเขาครับ
พี่โสเนี่ย ไม่ได้ทำ
ใส่โปะเข้าไป
แต่ว่ามาอยู่ที่เนชั่น Nation Channel ที่เป็นสถานีข่าว 24 ชั่วโมงโป๊ก
เอาน้ำเย็นใส่ เข้าไป
Nation Channel เนี่ยมี
ได้ลดความร้อนเวลาที่มันทำงาน เวลาเครื่องทำงานมันจะร้อน
เอาอีกแล้ว ที่มานอกเหนือจากที่บอกเป็นบกโต๊ะ
พอแล้ว เดี๋ยวไปคั้นเอาแต่น้ำมัน
ในความล้วงตวงข่าวไปเลย
คือสร้างศัตรูเยอะ จะบอกให้ฟังว่าวันหนึ่งเนี่ย ไปงาน
กรองเอาแต่น้ำ
หมอดูไพ่ทาโร่
เราไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าเราทำกินเอง
ดูไพ่ทาโร่ใช่ไหม แต่พี่ศัตรูเยอะมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวบิดเอา
แต่ศัตรูพี่นี่โอ้โหเป็นใหญ่โตนั่นเลยนะ
ไม่ใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่ามือก็ล้างอยู่
ดาวนะใช่ไหมเป็นใหญ่โตนะพี่อยู่ว่าไงผมไม่รู้นะ
บีบเอาแต่น้ำ
บอก พี่ศัตรูเยอะจริงๆบอกดูไพ่มันดักมันขึ้นลงมารอบทิศเลยเปิดมาเจอทั้งสามตัว
โอ้ยเจ็บนิ้วโป้ง
บอกให้แต่ก็ทำอะไรพี่ไม่ได้นะเขาบอกงี้นะเขาพูดเองนะแต่ก็ทำอะไรพี่ไม่ได้ เขาทำอะไรพี่ไม่ได้นะแต่หลังจากนี้เขาอยากกินเขาอยากร้อง แล้วมันตกพลิกมาคว่ำ
ฟองนี่ไม่เอา
ตกเป็นแค่นะ
ตกสะพาน
ใช่ใช่
ตักฟองทิ้งไป
ข้างล่างไงตรงกลางขึ้นไปไง มันก็ตะแคง ก็ออกไม่ได้ไอ้ ประตูด้านข้างอยู่ข้างบนด้านซ้ายอยู่ข้างบนใช่ไหม เคยนั่งรถบัส
เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร
มาถึงที่ อำเภออินบุรี
กรอกใส่ขวดไว้ เดี๋ยวจะเข้าตู้เย็น
นั่ง
แล้วเวลาจะกินก็ค่อยมาผสมน้ำอีกทีนึง
ที่
ต้องกินแบบเจือจางหน่อย
ท่วม
กินเข้มข้นไม่ได้
ไม่มีน้ำ
ตับไตทำงานหนัก
ไม่มีใคร ขับ หา
ถ้าประโยชน์เยอะโทษก็เยอะเหมือนกัน ประโยชน์น้อย
แล้วรอดขึ้นมาได้ยังไงคะ
วิธีผสม
ตะกายขึ้นมาเอง
ตอนแรกผมไม่ได้แพ้เป็นมือข้างเนี่ยเกาะแพอยู่
เอาสีจางๆ จางประมาณไหน
น้ำแพมันลึกใช่ไหม
ประมาณ
ใช่ไหมมันไหลลึกแล้วน้ำมันเขียว
ใบกล้วย ใบกล้วยอ่อน
ไป
นี่อ่อนหรือยัง นี่ก็ยังไม่อ่อนนะ เป็นใบกล้วยอ่อน
หลังจากนั้นผมว่ายน้ำเป็นจนปีผมจะไม่เหนื่อย
นี่ก็ยังไม่อ่อน
เราว่ายน้ำมา
ประมาณใบกล้วยอ่อน
แต่ครั้งแรก
แต่ถ้าเราจะกินเข้ม
ปีแรก
เราต้องกินปริมาณที่น้อยกว่านี้ แล้วก็เป็นมื้อ 3 มื้อก่อนอาหาร อย่างเงี้ย
รถ
แต่ถ้าเรากินจางๆ เราก็อาจจะได้4แก้ว 5 แก้วได้ นี่ก็ยังไม่อ่อนเท่าที่ควรนะ
ประมาณ6 โมงเช้าเนี่ยลงรถ
อ่อนได้มากกว่านี้
ผมถือขวด
แต่เราจะกินแค่นี้
นะขวดนมเพียว
เพราะรู้สึกว่าร้อนในจะเยอะอยู่
เชือกอยู่แล้วข้างหลัง
ถ้าร้อนในเยอะก็กินเยอะนิดนึง
น้ำ
เสียดายไม่มีใบบัวบก ถ้ามีใบบัวบกจะเย็นกว่านี้
เชือกมันเชือกขาด
อันนี้ก็ได้3อย่าง ได้อ่อมแซบ ได้
เกี่ยว
ใบยะนาง แล้วก็ใบเตย ได้3อย่าง
หน้าผาใช่ไหม ภาพมันอยู่กันตกไปแล้วนะ